ไหนเอามาให้ดูซิใช่เป็ดหรือเปล่า ไหนเอามาให้แม่ดูซิใช่เป็ดไหม ไหนเอามา เอามาให้แม่ดูซิเป็ดหรือเปล่า ไอรีน ไหนเอามาให้แม่ดูซิเป็ดหรือเปล่าเนี่ย ไหนเอามาให้โชว์หน่อย มาโชว์หน่อยเป็ดใช่เปล่า ไหน เอาเป็ดมาให้โชว์สิ ไหนโชว์ เอาตั้งหน้าขึ้นสิสวยๆ ตั้งหน้าขึ้นสวยๆสิน้องเป็ดอะ
เอาเอา
เอาเอาเอาอย่าทำน้อง
ทางน้อง
อืมอย่าทำน้อง น้องไอรีนน่ะอย่าทำน้อง อืม
ยัง
อืม
ยัง ฮ่า
เอาเอา
เอาตก
ทำน้องตกแล้ว
สี่อ่ะ
เอาเอาเอา
สี่ สี่
อืม อือ ทำอะไรอือ อืม
อย่า
เอา เอา ทำน้องร่วงทำไมอ่ะ ทำน้องเออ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  เออก็สิหงายหลังดอก โอ้ โอ้โอ้ เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะ เอา เอาทำอะไรล่ะ นอน โอ้ย เอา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  เอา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  เอา นอนอะไร ยัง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 ไม่มา ยังไม่มา มืดนะน่ะ
อาเอ
เออ เอ้ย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  ปิดปิดปิดเลยปิดเลย ปิดเลยบ๊ายบายสวัสดีค่ะ อย่าอย่าอย่า
อาเอ
มานี่เลยมานี่เลยเร็วเร็ว
ฮะ
มานี่มานี่ปิดเลยปิดเลยเร็วเร็วโอ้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 
ฮะ มือ
โอ้ยเดี๋ยวมือ
ปิดเบาๆ มือเดี๋ยวโดน
พ่อมึงอะ
ไปเร็วไปเร็วไปปิดปิดปิด อืมเดี๋ยวรอปู่มานะคะ
พ่อ
อ่ารอปู่มา
พ่อพ่อ
จ๋า
เข้า
อ่าเดี๋ยวพ่อเข้าไป
ไม่เข้าพ่อไม่เข้า
เดี๋ยวพ่ออาบน้ำก่อนเดี๋ยวพ่อเข้าไปพ่อเหนียวพ่อเหนียวตัวอยู่ค่ะ
มาเร็วๆ
ไปเร็วเร็ว ไปหายาเดี๋ยว
อ้าวอ้าวอ้าวเศร้าเสียงเศร้า เอานอนสบายอีกเอา เอาเอา เอา เอา เอาพอละพอละเอาบ๊ายบาย บ๊ายบายสวัสดีค่ะ